สำบายดีปะลุง
คืออยู่บ้านนั่นคือถอดตีดูเป็นน่ะ
สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง
มอนลงบ่มัน
พอกันกับซองพ่อดีแทคเนาะ
ไม่ได้เปิดแห้ง
คลิปนี้ก็ไก่เท่าสออีกแล้วไก่ทองนี่ ตัวยุ่ง เบิ้ง
เมียน
กิน
เมียน
เออเมียนไม่ไว้แล้วไปเลี้ยงงัวเนาะ อืม อย่าห่อสาดได้
เห็นสะอาดเลย
เสี่ยวสาดห่อเจ้าของหมอน้อยนี่
เมื่อวานในกูสาเป็นยังสูตัวกูหากับกูแต่มันนั่น
นั่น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 สีห่ออีกแล้ว
อ้าวพี่น้อง อาหารดี
ละ
จะหลอก
มื้อนี้วันเสาร์ บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อวานนี้วันครู
ไฟพาไข่จะหลอกนั่นนี่นะบอก
มอบมอบให้จักคนครูน่ะจัก
สบายดีพี่น้อง
หึ
หัวมันจะหัวกันเรื่องกัน
มอบจักคน ผูกแขนจักคนครูน่ะผูกแขนจัก
เอากับโต เอาหัวกระปุกใส่กันโลด
แล้วเพิ่นเลี้ยงหยังบัดนี้
ใส่แล้วกูใส่
ที่หลอกมันพี่น้องเอินไก่นะสาว
น่ะ กีกจะแหละ
ของ
นะ
จ้า
ปีจะ
จีจ้า
แม่มาเพิ่นเสียแล้ว
ได้หมอน้อยพูดเอาหมอใหญ่
ป้าดำลงมา เฮ็ดหวานให้กิน แม่ดีแทคซื้อหวานนำมัน นำร้านแม่ใหญ่เหมือน
สบายดีพี่น้อง
ไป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 เลี้ยงงัวไปไปเจอซั่น
หัวน้อย
อืม
มันบ่เห็นบ่เห็นไปเถื่อเห็นแต่มันนั่นแหละ ไม่ได้พี่อ้ายเป็นลูกชายมันยังคายเลยแหละ
พัดจะเล่าอันนี้เรามีแต่ไปน้ำทางเราบอกเคยลงหวย
คือปั่นรถถีบเนาะ
ไปทำทางผาดาเพียงพายบ่
อะไรหาม กิ๊ก มันห่อเจ้าของอีกแล้วได้
มันไปหามัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนี่ยน่ะ โอ้ย อืม อืม อืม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 
มันขายน้ำปลา
เล่าก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง มื้อครึ่ง มื้อหนึ่งกับครึ่งมื้อ สร้างมาเฮ็ดนะเนาะ ทั้งม้างทั้งอันแก่มาปลุก เฮาก็ได้อันดอกไม้มาเอ้อีกเอ้เหล้าอีก ยุงเขาบ่เขาเอิ้น ยุงข้าว บ้านเฮาเอิ้นเหล้าเขาพี่น้อง ทางในพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ถือว่าบ่ห่วงแล้วบัดนี้พี่น้องเอาข้าวขึ้นเล้าก็ ก็แบบว่าถ้าอยู่บ้านเฮาก็สิเป็นห่วงแน่เนาะ เพราะว่าคนบ่อยู่เด้ เฮาเข้าไปไว้ สี่ห้าสิบสอบก็เสียดายได้คันเขา ขโมยเอาเนาะ เพราะบ้านเฮา ย้านนี่แหละย้านมันมีขโมยคนขี้ลักน่ะนะ มาไว้นานี่ก็โอเคแน่ ไปหันไปนี่ก็บ่เป็นห่วงกลางค่ำกลางคืน อันนี้เฮาอยู่เนาะ มื้อครึ่ง เมื่อวานนี่ สร้างก็ล้มงัวเลยโลด แล้วรอบเช้าเนาะวาน รอบบ่ายสามโมงเขาเจ้าล้มงัว ร้อยร้อยกีจะนะ บักด้ากับบักเนี่ยนะ จอยแข็งแย่งอยู่ มันเข้าเฮือนเล่นไปซะแล้ว บ้านเฮาก็สิ เฮ็ดอันนี้ลงออกมานี่พี่น้อง ต่อต่อออกมาแคมเหล้า บ่อนไว้อันรถไถเนาะ บ่อนไว้เฮือนรถไถหรือบ่อนไว้หัวรถไถนี่สิเอาเข้ามาในนี้ เพราะว่าเฮาก็ต่อกระเถิบลงมานี่ ไปเลี้ยงงัวพี่น้อง
ร้อยร้อย
อืม
ตายบ่ ตายบ่ ตายหรือยังฮะ ตายหรือยัง ตายหรือยังเบิ่งเจ้า ตายหรือยังเนี่ยตายหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยไปไปรถใหญ่บอกไงเด้อ
เจาะอะไร
บ่ได้สิให้เขา ตกนะพันกับหกสิบพันแบ่งหัน
อย่ายู่รถเอื้อยเตี้ยมันสิล้ม
มันไม่ได้เห็นแล้วมันมากัดเฮาเบ้อ
บ่ยาว
คักแล้วคันได้หยอกพูน นอนแข็งแรงลง
น้ำลาย
ลุก ลุก
ว้าวว้าวสิเสียน้ำลายให้
โอ้ยเอามาให้แม่มืดมืด
ล้มไปเลย อือเสือคาง อ้าว หยอก ปั้นข้าวเช้าแล้วแล้วก็ มาปล่อยงัวพี่น้อง มื้อนี้ว่างเวียกเนาะ เพราะว่าเหล้าก็แล้วแล้วเด้ ปล่อยงัวมาเลี้ยงแถวริมทางนี่แหละพี่น้อง ใต้ใกล้ปราสาทคือเก่านั่นแหละ ติดหน้าเคยหลาเนาะ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยมาเลี้ยงแต่หึงเลยพี่น้องแต่ดนละ เป็นทิศพู้นแหละ ยากเวียกแน่เนาะกับฝนตกช่วงน่ะ พอมีเวลาก็ปล่อยให้มันกินนำ เช้านี้ก็ลงเกี่ยวได้ได้สอบหนึ่งแล้วก็เอาเฟืองให้กินเฟืองอัดเฟืองก้อน ก็เบิดไปก้อนหนึ่งเนาะ คือสิหมดฝนแหละพี่น้อง โอ้หัวลมออกแล้วสีหนาวๆแล้ว สองสาม มื้อมานี่ ข้าวเขาเจ้าก็เริ่มสุกเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ยินว่าสาวสาวจอยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ อยู่บ้านนั้นน้องแต้นี่พี่น้อง เขาจ้างวันละแสนคุมื้อนี่พี่น้องแสนกีบ บาทก็สิประมาณร้อยห้าหกสิบพู้นแหละ แต่ข้าวเคยหลานี่ก็ยังเหลืองหมดเลยพี่น้องเอ้ย แถวนาโน้นน่ะแฮ่งก็เหลืองคัก มันมักเข้าไปพี่น้องบ่อนนั้น บ่อนนั้นเขาจะเผาผีนะ เพราะมันเป็นซอยเข้าไปเนาะหญ้ามันก็มีแน่นะ อ่ะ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 เกลือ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 มักเข้าคือหยังนี่นะเกลือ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 อ่ะอ่ะอ่ะเกลือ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 เข้ามาบ่อนเผานี่แหละพี่น้องหม่องกองพร มากินในกองพรคักเนาะโอ้ย เขาสิจะเข้ามานำ พี่น้อง เล่มไปที่กองพร ไปออกมา ไปดีเด้อพี่น้อง บู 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 มันมีสองซอยเนาะ ซอยนี้กับซอยนี้นี่ แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิมาเผาได้ซอยนี่หลายพี่น้อง บดงัวเขาเข้าไป หญ้ามันดกเดี๋ยวมันจะเข้าไปกิน ออกมาออกมา อุมบู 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 ไปไป เก็บภาพไปเพียงสำนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคกันเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจสบายดี